สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ งวดนี้ผิดเนาะ หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ล่างมันออก เก้าสี่ นะคะ ได้เลขเก้าเนาะ ได้แต่เลขวิ่งนะคะ ออก เก้าสี่ เต็มที่ได้แค่ เก้าสาม นะคะ เสียดายแอดไปเอาสูตรหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็น่าจะเข้านะคะ เพราะแอดเน้นหลักสิบเป็นเลขเก้าเนาะ เก้ากับหก ส่วนข้างบนนะคะ หลุด หลุดเยอะนะคะ วันนี้ออก เก้าเจ็ด เอามาดูของวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนมาดูของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะงวดนี้ของลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า พค หกเจ็ด เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าเจ็ด ของล่างปากกามันไม่ชัด เดี๋ยวแอดขอดู หลักสิบนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมคะ ส่วนหลักหน่วย สอง สี่ ห้า หก ถ้าจับคู่ก็จะได้ หกสอง หกสี่ หกห้า แล้วก็หกหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก งวดนี้ตัวเด่นนะคะ เด่นที่สอง หลักหน่วยเด่นที่สอง แล้วก็หลักสิบเด่นที่หกนะคะ เมื่อคืนแอดลองไล่สูตรมา มัน ของล่างนะคะ มันชนกันที่ มันชนกันที่ เจ็ดแปด แล้วแล้วสูตรนี้มันชนกันที่แปดเก้าศูนย์ สูตรนี้ชนกันที่เจ็ดกับแปด อันนี้ของบน ของล่าง ถ้ามันเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ หลักหน่วยก็คือเลขสี่นะคะ แต่สองเนี่ยเด่นมากที่สุดแล้ว แต่แอดเอาเผื่ออีกตัวหนึ่งนะคะ คือเลขสี่เนาะ ทีนี้มาดูบนนะคะ บนหลักสิบ บนหลักสิบชุดนี้มันชนกันนะคะ หก เจ็ด แปด แอดก็น่าจะเอา หก เจ็ด แปด เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนิดนึง หก เจ็ด แปด มันน่าจะอยู่ในโซนหลักหน่วย ส่วนหลักสิบล่ะ หลักสิบ หลักสิบบน หลักสิบมันจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง หลักสิบบน หนึ่ง สอง สี่ ห้า ส่วนหลักหน่วย หก เจ็ด แปด เก้า มันก็จะได้ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เด่นที่เลขหกนะคะ หลักหน่วย แต่ล่างมันเด่นหลักหน่วยที่เลขสองเนาะ หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด ของบน หนึ่งกับสอง หนึ่ง อ่ะ ทีนี้วิ่งเนาะ เลขวิ่งนะคะ วิ่งล่าง หกกับสอง ส่วนบน วิ่งบน ห้ากับหกนะคะ เห็นไหม ถ้าตัวเน้นนะคะ เน้นสามตัว สองหนึ่งหก สองสองหก สองสี่หก แล้วก็สองห้าหก แล้วก็สองหนึ่งเจ็ด สองสองเจ็ด สองสี่เจ็ด สองห้าเจ็ดนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ถ้าใครจะวิ่งบนล่างวิ่งหกหรือวิ่งสองก็ได้นะคะบนล่าง เพราะมันเด่นพอๆกันหกกับสอง แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ